สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Drone Info นะครับ ผมต่อนะครับ วันนี้จะลองมาอัปเดตตัว ExpressLRS ที่มันอยู่ในตัว Happymodel Crux35 ตัวนี้นะครับ ของเดิมมามันเป็น ExpressLRS เวอร์ชัน1นะครับ ทีนี้ ExpressLRS มันออกเวอร์ชัน2แล้ว มันก็มีคุณสมบัติแบบ น่าสนใจหลายอย่างเลย นะอย่างเช่นดูหน้าจอ Lua Script นะ ของ ExpressLRS เนี่ย จะเห็นว่ามันมี หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลย นะก็มีคุณสมบัติใหม่ๆเยอะเลย เช่นอันนี้ TX Power ก็กำหนดได้ว่าให้มันเป็น กำลังส่งของตัว ExpressLRS Module TX ตัวนี้นะครับ TX Module ตัวนี้ อันนี้เป็นของ Beta FV นะครับ ขนาด Nano นะ ก็เลือกแบบ Dynamic ได้ด้วยครับ ก็ให้มันปรับตาม สัญญาณครับ ถ้าเกิดสัญญาณเราอ่อนปุ๊บมันก็จะเร่ง กำลังส่งให้เยอะขึ้นครับ มี VTX Administrator นะครับ เนี่ยปรับเปลี่ยนค่า Band Channel กำลังส่ง เข้า pit mode อะไรเนี่ยมันจะ send ไปที่ VTX ได้ ก็มี Wi-Fi Connect แล้วเวอร์ชัน2 นี่ Connect Wi-Fi ที่บ้านเลยได้ ไม่ต้อง Connect ไปที่ตัว Receiver หรือตัวโมดูลนะครับ เสร็จแล้วยังมี ฟังก์ชันนี้ Bluetooth Joystick นะครับเอาไว้ต่อคอมพิวเตอร์โดยไม่ต้องใช้สายนะครับ ให้ต่อผ่านบลูทูธได้ เอาไว้เล่น Simulator นะ ก็น่าใช้ครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัว ไอตัว Crux 35เนี่ย ตัว บอร์ดมันเป็น AIO นะครับ แล้วก็ตัว receiver เนี่ยมันเป็นแบบ SPI ฝังมาในบอร์ดเลย ไม่เหมือนของตัว Beta FPV ที่ผมมีที่เป็น SX 115นะ อันนั้น มัน on board ก็จริง แต่มันเป็น receiver มันเป็นแบบ serial นะครับ ก็เลยอัปเดตผ่าน Wi-Fi ได้ ทีนี้ตัวเนี้ยมันต้องอัปเดต ผ่านการ flash firmware ให้บอร์ดใหม่เลย นะฮะทีนี้มันจะมี 2 วิธีครับก็คือ flash firmware ที่ Happy Model เขาเตรียมมาให้ที่หน้าเว็บไซต์เขา หรือเราจะ flash firmware ไปเป็น Betaflight 4.3 RC1 หรือ RC2 ที่เพิ่งออกมาเลยก็ได้ เพราะว่า Betaflight 4.3 เนี่ยมันจะรองรับตัว ExpressLRS ที่เป็น SPI แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมลองทำวิธี แรกให้ดูก่อนครับ ที่แรกก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Happy Model นะครับ นี่ฮะ ก็ มันจะมีที่ด้านล่างนี้ฮะที่หน้าแรกเขาเลยนะครับเขาจะมีเขียนตรงนี้ เป็น early ELRS version 2 compatible hex file นะครับก็คือ hex file มันก็คือไฟล์ firmware นี่นะครับที่ปกติเราจะโหลดออนไลน์นะตอนที่เราใช้ Betaflight แต่อันนี้ให้เราโหลดตัวนี้มาก่อนเลย ก็กดดาวน์โหลดนะครับ คลิกมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราโหลด เดี๋ยวเอาไปวางไว้ที่เดสก์ท็อปก่อน โอเค ตัวนี้ เดี๋ยวย่อลงมา เอาไปวางที่เดสก์ท็อปครับ โอเค เสร็จไปหนึ่งตัวแล้ว อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปเอา CLI ที่เป็น default ครับของ ExpressLRS มา รอไว้ที่ Happy Model เขาเตรียมให้นะครับ ไปที่เมนูมุมบนขวาตรงนี้นะขีด3ขีด ไปเลือกเป็น CLI dump or diff นะ เราก็เจออยู่อันแรกเลยฮะเนี่ย diff document for crux 35 กดเข้าไป read article ทีนี้ต้องเลือก crux 35 ของเพื่อนให้ตรงนะใครมีรุ่น HD เป็นรุ่น Analog ของผม Analog ก็จะเป็นตัวนี้มั้ง crux 35 SPI ELS diff เนี่ย Customize สำหรับ Betaflight 43 นะ ก็ไปคลิกขวาเลือก Save Link As นะก็เดี๋ยว save ไว้ที่ Desktop มันจะเป็น text file นะครับเนี่ยชื่อนี้ crux 35 SPI ELS กด save โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่ Betaflight ก็เดี๋ยวเสียบสาย USB นะครับ เสียบสาย USB เข้ากับตัวลำเรานะครับ โอเค ก็ไปที่ CLI ครับคือผมจะเข้า boot loader นะครับ เพื่อที่จะ flash firmware นะก็พิมพ์ BL ก็ enter สังเกตว่าข้างบนนี้ก็จะเป็น DFU ครับ ก็เป็น boot loader mode แล้วก็กด update firmware ทีนี้ปกติเราก็จะมาเลือกชื่อ mainboard อะไรพวกนี้ครับตรงนี้นะฮะแต่เราอันนี้เราจะใช้ local file ครับ เพราะว่าเราใช้ไฟล์ firmware จาก Happy Model นะครับ ก็กด load firmware local แล้วก็ไปเลือกเนี่ยที่ desktop เลย KCB 4.30 KCB FCSX 128 เป็นชื่อบอร์ดของตัว Crux 35 เนี่ย ก็กด Open แล้วก็กด Flash Firmware เลยครับ โอเค มี Error นิดนึง ก็คือมัน Open USB port ไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมต้องไปเปิดตัว Impulse RC Driver Figure นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ตัวนี้ Impulse RC Driver Figure ก็เรียกขึ้นมาครับ ก็รอให้มัน fix สักครู่ครับ โอเค fix เรียบร้อย แต่มันบอกว่า อันนี้ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้นะมันบอกว่าไอ้ Google Chrome เนี่ยมันรันอยู่ มันอาจจะทำให้ตัว Fix Driver ทำงานไม่สำเร็จนะครับ วิธีการคือ ถ้าเจอ error อย่างนี้นะแล้วทำงานต่อไม่ได้เพื่อนๆต้องไปเปิด Task Manager ขึ้นมานะครับ เปิด Task Manager ขึ้นมา แล้วก็มองหา Google Chrome นะ Task Manager หน้าตาแบบนี้นะ เลื่อนลงมาข้างล่างก็เรียงตามตัวอักษร Google Chrome ที่มันเปิดค้างๆอยู่นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไปคลิกเลือกอันตัวสุดท้ายตัวล่างสุดแล้วกด End Task เพื่อไม่ให้มันมี Google เปิดค้างอยู่ครับ โอเค ไม่มีแล้ว แล้วเราจึงจะ ใช้ไอตัว Impulse RC Driver Figure ได้ แต่อันนี้มันบอก successful แล้ว ผมลองดูที่ว่าได้ไหม ถ้าเพื่อนๆเจออาการแบบนี้ก็คือทำแบบนี้นะฮะ ก็คือไปปิด Google Chrome ใน Task Manager ทิ้งนะ คือ Google Chrome เนี่ยบางครั้งมันปิดไปแล้วแต่มันยังเปิดค้างอยู่ใน Task Manager เลยเราต้องไปปิดมัน ไม่งั้นมันจะไปขัดขวางการทำงานบางอย่างครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองดูว่าได้ไหม Flash Firmware อันนี้ได้แล้ว ก็เริ่มลบข้อมูลมันบอกนะครับ ก็กำลัง Flash Firmware แล้ว โอเค เรียบร้อย ก็จะ connect เข้ามาใหม่นะครับ โอเคก็จะเตือนแบบนี้ฮะเหมือนเราแฟลช ใหม่ๆเลยฮะอ๋อ output motor ไม่ได้เลือก accelerometer ไม่ได้ calibrate ไม่เป็นไร กด close ไป ก็ไปรอที่ CLI นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเอา ตัว CLI dump ที่เราโหลดไว้ครับ โอเค เราก็ไปเปิดมันขึ้นมา หน้าตาแบบนี้นะ โอเค ก็เลือกทั้งหมดเลย ก็ copy ไว้ เลือกก็กด Ctrl A นะครับ แล้วก็กด Ctrl C เพื่อ copy กลับมาที่ Betaflight แล้วก็เอามาวางที่ Command Line กด Ctrl V กด Enter ทีนึง โอเค เรียบร้อย แต่มันยังบอกว่า Motor Output ยังไม่ได้เลือก ว่า CLI ของ Happy Model เขาไม่ได้เลือกมาให้แน่เลย โอเค พอร์ตก็ไม่ได้เลือกมาให้ <laughs> เหมือน CLI เขาจะเน้นตัว ExpressLRS อย่างเดียว พวกค่าต่างๆไม่ได้เลือกมาให้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าทำไง มี VTX table gyro motor เนี่ยมันก็เลือกนะ D-shot motor pole มี 12 ExpressLRS UID โอเคแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปโฟกัสที่ตัว receiver ว่ามันทำงานไหมเนี่ย แท็บ receiver ที่ไหน นี่แท็บ port configuration receiver เนี่ยเป็นรูปรีโมทนี่ โอเค receiver เรียกเป็น SPI ถูกแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวอย่างอื่นเราค่อยไปเซตค่ากลับกันครับ เราไปดูว่ามันบายเข้ากับวิทยุเราได้ไหม ก็เดี๋ยวผมเปิดวิทยุก่อน บายสิเราให้ดูไฟตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นกระพริบช้าๆอย่างนี้แสดงว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อกับ receiver นะครับ ทีนี้ที่ Betaflight เราก็ไปกดปุ่ม bind receiver เนี่ย กดปุ๊บ มันก็จะกระพริบเร็วๆอย่างนี้นะแล้วเราไปที่รีโมทของเรา ไปเข้า เดี๋ยวดู กระพริบเร็วๆอยู่นะฮะ ทีนี้มาดูที่หน้าจอวิทยุเรา เข้า ExpressLRS โอเค แล้วก็ไปกดปุ่ม bind นะครับ นี่กระพริบเร็วๆอยู่นะฮะ กดปุ่ม bind ปึ๊บ จริงถ้าบายได้ตรงนี้มันต้องติดค้างนะครับ โอเค นี่มาแล้ว บายได้แล้ว ทีนี้ เราก็ไปเซตค่าต่างๆกลับนะครับ พวก VTX port อะไรพวกนี้ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนดูอีกวิธีนึงก็คืออันนี้วิธีของ Happymodel นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือผมจะแฟลช Betaflight 4.3 ใส่เลย อันนี้วิธีที่ใช้hex file จากไฟล์ firmware จาก Happymodel นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ผมจะใช้ Betaflight 4.30 เลย 4.3 ที่เป็น RC 2 เลยเดี๋ยวเพื่อนลองดูว่าอยากชอบใช้วิธีไหนครับเผื่อเพื่อนๆยังไม่อยากไปเวอร์ชัน4.3 RC 1 RC 2 อะไรเงี้ย ก็ใช้ไฟล์จาก Happymodel ได้ แล้วก็ไปเซตค่ากลับให้หมด จริงๆก็คือต้อง Backup CLI ไว้ครับ แล้วก็เพราะผมที่ผมไม่ได้โชว์ให้ดูว่า Backup CLI ไว้ เพราะผมเข้าใจว่า Happymodel CLI ที่เขาโพสต์ให้หน้าเว็บไซต์น่าจะมีค่าต่างๆครบครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่ครบครับ แต่เดี๋ยวเราไปเซตกลับได้เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอทำวิธีที่ 2 ให้ดูก่อนคือใช้ Betaflight 4.3 ก็เข้า BL เหมือนเดิมครับ Bootloader แล้วก็ไปคลิกที่อัปเดตเฟิร์มแวร์ ก็จริงตรงนี้ Auto Detect มันจะเป็นสีเหลืองขึ้นมาให้เรากดนะอันนี้มันบังเอิญว่ามัน เคยทำมาแล้วนะฮะบอร์ดมันก็เลยขึ้นมาตรงเลย คือเราต้องคลิก Auto Detect เพื่อเจอให้เจอบอร์ดนะหรือถ้าไม่เจอบอร์ดเนี่ย ก็เลือกเป็นตัวนี้ฮะ KCB F4 SF 128ส่วนตัว นี้ก็เลือกเป็น RC2 เลยก็ได้ หรือ RC1 ก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ RC2 เพิ่งออกนะครับ เวอร์ชันวันที่ 9เนี่ยวันที่ 9 เดือนมกรา โอเค ถ้าเพื่อนๆหาอย่างนี้ไม่เจอคือต้องไปติ๊กเนี่ย show unstable release เนี่ย ติ๊ก no boot no reboot sequence ติ๊ก full chip erase ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กด flash firmware ด้วยครับ โอเคนี้เรา flash เป็น 4.3 RC2 ครับ โอเค เรียบร้อย ก็กด connect เข้ามาครับ ก็มันก็จะเตือนเหมือนบอร์ดเปล่าๆตอนแรกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดู ที่แท็บ receiver เนี่ยมันก็เลือกเป็น SPI มาให้ ทีนี้ผมลองเปิดวิทยุดูว่า เนี่ยพอเรา flash firmware ใหม่มันก็จะ bind กันไม่เจอครับ ทีนี้วิธีการ bind เนี่ยปกติผมไม่ค่อยมา bind กดปุ่มเงี้ย ผมจะใช้วิธีใช้ ตั้ง binding phrase ไว้ครับ ให้มันเป็นชื่อ drone info หรือชื่ออื่นก็ได้ครับที่เพื่อนๆชอบ ทีนี้ในกรณีที่ 2 วิธีที่ 2 นี้ผมจะไม่กดปุ่ม bind แล้วกันผมจะลอง bind อีกแบบนึงก็ เพื่อนๆก็ไปเข้าเว็บไซต์ ExpressLRS นะครับ ExpressLRS แล้วก็ให้แน่ใจว่าตรงนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับนี่เวอร์ชัน2 ไปที่เมนู ไปที่ฮาร์ดแวร์ ก็ไปที่ SPI Receiver โอเคนี่ครับมันจะมีบอกวิธีการ bind อันนี้อันแรกคือ bind โดยการกดปุ่มเนี่ย นี่ bind โดยการกดปุ่ม อีกอันนึงคือด้านล่างนี่ฮะใช้ binding phrase ก็คือมันจะมีตัว UID byte generator ตรงนี้ให้เราพิมพ์ binding phrase ที่เราใช้เข้าไปฮะ ถ้าพิมพ์แล้วตรงช่อง UID byte มันไม่ขึ้นอย่างนี้ฮะ ให้ไป refresh ก่อนทีหนึ่งไม่รู้ทำไม เข้ามาครั้งแรกมันไม่ได้ต้องกด refresh ทีหนึ่ง แล้วก็เข้าไปอีกรอบหนึ่ง นี่ผมพิมพ์ตัว D ตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ย binding phrase มันมา UID byte มันเปลี่ยนแล้วทีนี้ binding phrase ของผมเป็น drone info D R O N E N F O S ซึ่งที่ตัว Nano TX ตัวเนี้ย ผม flash firmware เป็นเวอร์ชัน2 2.01นี่แหละ แล้วก็ใส่ binding phrase เป็น drone info ไว้แล้ว เพราะทุกลำผมก็ทำแบบนี้ฮะจะใช้ binding phrase พอเราใส่ drone info เสร็จปุ๊บ ได้ UID byte มา เราก็มา copy คำสั่งตรงนี้ กดปุ่ม copy มุมขวาตรงนี้ เพื่อที่จะเอาไปวางที่ Betaflight นะ ที่ Betaflight เราก็ไปที่ CLI ก็กด Ctrl V นะ กด Enter ปุ๊บ จะ set binding phrase ให้แล้ว อ๋อลืมไปมีอีกอันหนึ่งคือ Tango 2 ผมเนี่ยใช้กับ ExpressLRS เนี่ย มันได้ Packet Refresh Rate แค่ 250 Hz นะฮะมันคือตัวนี้นะ RF Mode Adjustment เนี่ย ก็คำสั่งนี้ Set ExpressLRS Rate Index นี้ Rate Index ก็ถ้าเพื่อนๆใช้ รีโมทที่มัน support 500 Hz ก็จะทำให้มัน latency มันต่ำแต่ของผมมันได้แค่ 250 Hz ผมมันใช้เลข1งั้นผมก็ต้อง set ExpressLRS Index เท่ากับ 1 ก็ copy copy คำสั่ง กลับไปที่ Betaflight อีกรอบ ไปที่ CLI ตัวนี้ผมไม่ทันให้เพื่อนๆดูที่ตอนที่ผมเซตเนี่ยมันบายแล้วเห็นไหม ไอ้ที่ผมเซต binding phrase ปุ๊บอะ นั่นคือมันบายกันเองได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอไปเซต packet refresh rate ที่ CLI V ก็เท่ากับ 1 กด enter แล้วก็ save โอเค มาแล้ว อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบแบบ ไปเวอร์ชัน10 Betaflight 4.3 RC2 ก็ทำแบบนี้เลยครับ ทีนี้เนื่องจากผมไม่ได้ backup CLI อะไรไว้นะ เดี๋ยวขอ กลับไปเซต ค่าต่างกลับให้เหมือนเดิม ทีนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆที่เคยอัปเดตแบบนี้จะบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องมอเตอร์นะ เดี๋ยวลองไปดูมอเตอร์ โอเค มอเตอร์ เดี๋ยวผมลองเสียบแบต มีปัญหาเหมือนกันไหม เห็นบอกว่า ลำมันบินลอยขึ้นฟ้าไปเลยนะครับ ลองเสียบ โอเค ก็ลอง test มอเตอร์ดู ลองเลื่อนนี้ โอเค มอเตอร์เรียบร้อยดี ก็ตามนี้นะครับเพื่อน ก็ลองเลือกดูฮะว่าจะอัปเดตแบบใช้ของ Happymodel ที่เป็น hex ไฟล์มาหรือจะใช้ที่จริงไฟล์ของHappymodel ที่ให้มาก็เป็น Betaflight 4.3 เหมือนกันนะครับ เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้ใหม่สุด เพราะตอนนี้จริงๆเวอร์ชันเต็มจริงก็ยังไม่ออกครับเป็นแค่ Release Candidate ก็ลองเลือกดูครับว่าจะใช้แบบของ Happymodel บนหน้าเว็บไซต์ หรือจะทำแบบวิธีที่ 2 ที่ผมโชว์ให้ดูว่าอัปเดตเป็น Betaflight 4.3 เลย แต่ถ้าให้ดีเพื่อนก็ Backup diff พอครับ ไว้ก่อน แล้วก็มาวางลงเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งไล่ setup แบบผมตรงนี้นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการอัปเดตเป็น ExpressLRS เวอร์ชัน2.0 2.01 ของตัว Crux 35 นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ